มาค่ะทุกคนมาฟังเคล็ดลับจากที่สวนยิ่งทำพริกยิ่งดกเคล็ดลับง่ายๆนั้นคือเด็ดกิ่งแขนงกิ่งแขนงที่มีอยู่ใต้ต้นแนะนำเด็ดทิ้งให้หมดไม่ต้องเสียดายเพราะเวลายิ่งมีกิ่งเล็กๆแตกอยู่ข้างใต้ต้นต้นจะเลี้ยงใบเลี้ยงต้นแบบนั้นและทำให้น้องออกดอกน้อยไม่ดกเนี่ยเด็ดทิ้งไปเลยค่ะไม่ต้องเสียดายและอย่าลืมรดน้ำพรวนดินด้วยนะกิ่งแขนงแบบเนี้ยยิ่งเด็ดผลยิ่งดกเคล็ดลับสุดง่ายสำหรับการดูแลพริกให้มีกินมีทานสำหรับหลายคนที่ปลูกพริกไว้กินทานเองถ้าชอบอย่าลืมแชร์และกดติดตามด้วยนะคะมาค่ะทุกคนมาฟังเคล็ดลับจากที่สวนยิ่งทำพริกยิ่งดกเคล็ดลับง่ายๆนั้นคือเด็ดกิ่งแขนงกิ่งแขนงที่มีอยู่ใต้ต้นแนะนำเด็ดทิ้งให้หมดไม่ต้องเสียดายเพราะเวลายิ่งมีกิ่งเล็กๆแตกอยู่ข้างใต้ต้นต้นจะเลี้ยงใบเลี้ยงต้นแบบนั้นและทำให้น้องออกดอกน้อยไม่ดกเนี่ยเด็ดทิ้งไปเลยค่ะไม่ต้องเสียดายและอย่าลืมรดน้ำพรวนดินด้วยนะกิ่งแขนงแบบเนี้ยยิ่งเด็ดผลยิ่งดกเคล็ดลับสุดง่ายสำหรับการดูแลพริกให้มีกินมีทานสำหรับหลายคนที่ปลูกพริกไว้กินทานเองถ้าชอบอย่าลืมแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ